เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆพี่ๆน้องเข้าสู่ช่องครูโด่งchannel หลักๆแล้วช่องครูโด่งchannel และครูโด่งcoin จะเป็นการแบ่งปันความรู้เกี่ยวกับเรื่องเหรียญกษาปณ์ของสะสมธนบัตรรวมทั้งของที่ระลึกนะครับเป็นการแบ่งปันความรู้แล้วก็บางครั้งจะมีการประกาศรับซื้อ และที่สำคัญจะมีการอัปเดตราคาให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เป็นนักสะสมมือใหม่นะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณแล้วก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เข้ามาชมครั้งแรกนะครับ สำหรับวันนี้นะครับครูโด่งจะมาพูดถึง เหรียญสิบบาทของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับหกเหรียญหกพศนี้ซึ่งครูโด่งยังเชื่อว่าหกเหรียญหกพศนี้ยังหาได้ในระบบหมุนเวียนปัจจุบันนะครับถึงแม้จะลดน้อยลงมากแล้วก็ตาม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ครูโด่งด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจแล้วที่สำคัญเพื่อนๆจะไม่พลาดข้อมูลดีๆที่มีอยู่ในช่องสำหรับหกเหรียญหกพศนี้ครูโด่งเชื่อว่าใครเก็บก่อนรวยก่อนแน่นอนเพราะว่ามีราคาเกินหน้าเหรียญแล้วนะครับทั้งหกเหรียญนี้ เรามาดูเหรียญแรกกันก่อนนะครับสำหรับเหรียญแรกนะครับ ก็คือเหรียญสิบบาทของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับพระเศียรเล็กแต่วันนี้จะไม่พูดถึงเรื่องรายละเอียดของในเหรียญนะครับจะมาพูดถึงแค่พศไหนบ้างถ้าเกิดเพื่อนๆพี่ๆน้องเจอยังไงก็เก็บครูโด่งขอให้เก็บเลยนะครับเก็บมากก็รวยมากนะครับมาดูเหรียญแรกนะครับสำหรับพศแรก นี่ครับนี่คือเหรียญพศแรกนะครับพศแรกนี่จะเป็นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับสำหรับเหรียญสิบบาทปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก นั้นจำนวนการผลิตถือว่าเยอะนะครับ สิบล้าน ห้าแสนห้าหมื่นหกพัน เหรียญแต่ถึงแม้ว่าจะผลิตเยอะถึงสิบล้านกว่าเหรียญแต่เชื่อเธอว่าปัจจุบันนี้อยู่ในระบบหมุนเวียนไม่เท่าไหร่นะครับก็เนื่องจากว่าเป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยลำดับสิบแล้วก็มีการเรียกจัดเก็บนะครับเข้าไปหลอมเป็นเหรียญของในหลวงรัชกาลที่สิบด้วย เหรียญนี้จึงอยากถ้าเกิดเพื่อนๆพี่ๆน้องเจออยากให้เก็บนะครับเหรียญนี้ สองพันห้าร้อยสามสิบหก แล้วแล้วก็มีราคาเกินหน้าเหรียญแล้วนี่คือเหรียญแรกนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับถ้าราคาประเมินเบื้องต้นนะครับเหรียญก็จะอยู่ที่สิบห้าบาทเท่านั้นเองสำหรับเหรียญผ่านการใช้นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี นี่หนึ่งร้อยถึงสองร้อยบาทเลยนะครับ นี่คือเหรียญแรกนะครับปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก เดี๋ยวเรามาดูเหรียญที่สองกันนะครับสำหรับเหรียญที่สองก็คือเหรียญนี้ สำหรับเหรียญที่สองนะครับจะเป็นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ สำหรับเหรียญปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับกับจำนวนการผลิตไม่เยอะนะครับ สองล้าน หกหมื่น เหรียญเท่านั้นเอง เหรียญสิบบาทปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ผลิต สองล้านหกหมื่น เหรียญเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าราคาก็เริ่มขึ้นมานะครับปัจจุบันก็เริ่มมีการซื้อขายแล้วสำหรับเหรียญที่เป็นเหรียญผ่านการใช้นะครับสำหรับเหรียญนี้ นี่ครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องมีเจอเก็บไว้ก่อนนะครับเพราะว่ามีราคาเกินหน้าเหรียญก็อยู่ที่สิบห้าบาทนะครับสิบห้าบาทถึงยี่สิบบาทนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเหรียญผ่านการใช้ ราคาก็ยังถือว่าไม่แรงเท่าไหร่นะครับถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็เก็บเอาไว้ก่อนนี่คือเหรียญที่สองนะครับ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ทีนี้มาดูเหรียญที่สามนะครับสำหรับเหรียญที่สามสำหรับเหรียญที่สามนะครับก็จะเป็นเหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้าพระเศียรเล็กอีกนะครับแต่จะเป็นปี สองพันห้าร้อย นี่ครับ สี่สิบสาม สำหรับเหรียญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม กับจำนวนการผลิต หนึ่งล้าน หกแสนหกหมื่นหกพัน เหรียญก็ต้องยอมรับว่าผลิตน้อยลงนะครับหนึ่งล้านกว่าๆเนี่ยหนึ่งล้านกว่าๆเนี่ยหาได้ยากขึ้นแล้วนี่นี่ก็จะมีราคาเกินหน้าเหรียญสูงขึ้นมานะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับถ้าพูดถึงเรื่องราคาถ้าเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับก็สองร้อยบาทแล้ว นี่ครับถ้าเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับเหรียญ ยู เอ็น ซี คือเหรียญที่มาจากกรมนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นเหรียญผ่านการใช้งานก็สิบห้าบาทยี่สิบบาทเช่นเดียวกันนะครับสำหรับเหรียญนี้ เดี๋ยวมาดูเหรียญที่สี่กันนะครับสำหรับเหรียญที่สี่ก็คือเหรียญนี้ นี่ครับ เหรียญที่สี่ เหรียญที่สี่นี่จะเป็นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะครับสำหรับเหรียญสิบบาทปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะครับกับจำนวนการผลิต หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นหกร้อยห้าสิบ เหรียญถือว่าเป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยลำดับห้านะครับแต่ถึงแม้ว่าจะเป็นปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ตัวติดผลิตน้อยลำดับห้าแต่เพื่อนๆพี่ๆน้องจะเห็นว่าเหรียญนี้หาได้ค่อนข้างยากนะครับก็เนื่องจากว่าเป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยแล้วที่สำคัญยังเป็นปีลึกๆอีกด้วยปี สองพันห้าร้อยสาม สิบสี่ พอเป็นปีลึกๆจึงถูกเรียกจัดเก็บเข้าไปก่อนนะครับเรียกจัดเก็บเข้าไปหลอมมาเปลี่ยนเป็นรุ่นอื่นนะครับทำให้เหรียญนี้อยู่ในระบบหมุนเวียนแล้วก็อยู่ในมือของนักสะสมนี่ไม่ถึง หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นหกร้อยห้าสิบ เหรียญนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับถ้าพูดถึงเรื่องราคา ยู เอ็น ซี นะครับเหรียญนี้ก็ขยับขึ้นมาอีกนะครับสองร้อยกว่าบาท สองร้อยกว่าบาทแล้วแต่ที่ครูโด่งเห็นอยู่ในกลุ่ม ที่เป็นตลาดนัดนะครับตามตลาดนัดนี่เหรียญนี้เกือบสี่ร้อยนะครับสำหรับเหรียญนี้ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะครับ นี่คือเหรียญที่สี่นะครับที่ครูโด่งจะมาบอกกล่าวเล่าความให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องถ้าเจอมีโอกาสเจอหรือว่ามีคนนำมาขายให้สิบห้าบาทนี่ทุกพศที่ครูโด่งพูดมานี่เล่นได้เลยนะครับสิบห้าบาทไม่เกินยี่สิบบาทนี่เล่นได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูเหรียญที่ห้ากันอีกนะครับสำหรับเหรียญที่ห้า นี่ครับเหรียญที่ห้าเหรียญที่ห้าจะเป็นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง สำหรับเหรียญสิบบาทปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง กับจำนวนการผลิต หนึ่งล้านสามหมื่น เหรียญ หนึ่งล้านสามหมื่น เหรียญนี่ถือว่าน้อยนะครับ หนึ่งล้านต้นๆนี่ถือว่าน้อยมากถ้าเปรียบเทียบกับเหรียญที่เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับถ้าเป็นเหรียญที่ระลึกนี่ปกติแล้วก็จะอยู่ อยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นนะครับโอกาสเรียกจัดเก็บก็น้อยเพราะเป็นเหรียญที่ระลึกก็จะอยู่ในมือของนักสะสมโดยทั่วไปนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นเหรียญที่เป็นเหรียญหมุนเวียนเนี่ยมีโอกาสใช้ในระบบแล้วก็สูญหายในระบบนะครับจึงทำให้เหรียญนี้มีมูลค่าสูงขึ้นนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับถ้าพูดถึงเหรียญที่เป็น ยู เอ็น ซี นะครับก็ สามร้อยถึงห้าร้อย บาทเลยนะครับสำหรับเหรียญ ยู เอ็น ซี นี่ แต่ถ้าเกิดเป็นเหรียญผ่านการใช้ก็ สิบห้า บาท ยี่สิบ บาทเนี่ยเล่นได้ นี่คือข้อมูลดีๆที่ครูโด่งนำมาบอกกล่าวเล่าความให้กับเพื่อนๆนะครับถ้าเกิดมีโอกาสเจอมีโอกาสเก็บเก็บได้ก็เก็บนะครับแต่นับวันเหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้าราคาขยับขึ้นทุกเหรียญทุกพศนะครับนี่คือ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เหรียญที่ห้านะครับเดี๋ยวเรามาดูเหรียญที่หกกันนะครับสำหรับเหรียญที่หกก็คือเหรียญนี้ สำหรับเหรียญที่หกนี้นะครับจะเป็นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ สำหรับเหรียญสิบบาทปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ เนี่ยนะผลิตมา เก้าล้าน เก้าล้านนะครับ เก้าล้านสามแสน หนึ่งหมื่นหกร้อยเหรียญสำหรับเหรียญ สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับก็เป็นปีกลางๆที่เรายังพอเจอได้นะครับในระบบหมุนเวียนวันนี้ก็เลยนำมาบอกกล่าวเล่าความให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องอีกเช่นเดียวกันนะครับสำหรับเหรียญนี้ นี่ครับผมนี่คือหกเหรียญหกพศ ที่ยังมีโอกาสเจอได้ในระบบหมุนเวียนนะครับ ยังมีโอกาสเจอได้ในระบบหมุนเวียน ถ้าเจอก็เก็บนะครับ เพราะว่าเหรียญพวกนี้ราคาสูงขึ้นนะครับ ปัจจุบันก็ครูโด่งก็เคยรับซื้อเหรียญปีห้าสี่เข้ามาด้วยเหมือนกัน แต่อันนั้นก็เหรียญละสิบห้าบาทนะครับ แต่ก็มีเพื่อนๆพี่ๆน้องสั่งมานะครับ ก็ส่งมาให้ก็ถือว่าเอาไว้ วันนี้ก็เลยมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะครับสำหรับหกเหรียญหกพศนี้ แต่มีอาจจะมีคนสงสัยนะครับทำไมครูโด่งไม่เอาเหรียญปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดมาพูดด้วย สำหรับเหรียญสิบบาทปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนี่ครูโด่งก็เชื่อว่าเพื่อนๆพี่น้องที่เป็นนักสะสมไม่ว่ามือเก่ามือใหม่ก็ทราบกันดีอยู่นะครับว่าราคาเกินหนึ่งร้อยบาทไปแล้วนะครับ สำหรับเหรียญที่เป็นเหรียญผ่านการใช้แต่ถ้าเกิด ยู เอ็น ซี นี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ ก็เจ็ดร้อย แปดร้อยอย่างน้อยนะครับพันกว่าบาทก็มี ครับผมนี่คือข้อมูลดีๆที่ครูโด่งนำมาบอกกล่าวเล่าความให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้อง นักสะสมแล้วแฟนๆในช่องครูโด่งcoinและครูโด่งchannelนะครับหวังว่าพอเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องได้บ้างยังไงก็กดไลค์ให้ครูโด่งด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและที่สำคัญเพื่อนๆจะไม่พลาดข้อมูลดีๆที่มีอยู่ในช่องนี่คือหกเหรียญหกพศที่ยังมีโอกาสเจอในระบบหมุนเวียนนะครับเก็บก่อนรวยก่อนแน่นอนสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขสวัสดีขอบคุณครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ